นะฮะเมื่อกี้เราตัดภาพไปดูอะไรขอตัดภาพไปข้างนอกหน่อยดีกว่านะครับเมื่อกี้เราตัดภาพไปดู น้องๆซึ่งกำลัง standby นะครับรอที่จะดูอ้นเหวยเหวยยูกิแล้วก็เต้นั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นผมขอบอกนิดนึงนะฮะว่าเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาช็อกทั้งวงการเลยครับไม่ว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงเองหรือแม้กระทั่งนะครับ คนที่ติดตามหรือว่าแฟนคลับนี่ช็อกมากว่า4คนนี้เป็นตัวเต็งเลยออกไปได้ยังไงถึงขั้นที่ว่าออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหจะไม่ดูนะฮะ AF ทาทาเองก็ร้องไห้ว่า4คนนี้ออกไปได้ยังไงวันนี้เราก็เลยจัดชุดใหญ่ให้คุณเลยแหละครับให้หายคิดถึงนะเราได้รวบรวมทั้ง4คนอ้นเหวยเหวยและยูกิกับเต้มาร้องเพลงให้คุณฟังในเช้าวันนี้นะครับขอให้น้องๆโชคดีในวงการเพราะพี่บอกให้เลยว่า4คนนี้เนี่ยเก่งจริงๆนะครับ4นักล่าฝันของคุณครับกับเพลงเกมเกียรติยศครับ
นานเพียงไรที่เธอต้องเดินบนหนทาง สู้ทนฝ่าฟัน เพื่อไปสู่ปลายทางที่ตั้งใจ
เดินร้อนแรงอยู่บนทางเดินที่แสนไกล เหมือนดังจุดหมาย ไม่มีอยู่จริง บนพื้นดิน แม้เธอจะล้ม
แม้เธอจะล้ม
แต่ก็ยังยืนขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่
เหนื่อยจนแทบขาดใจ แต่เธอไม่เคยยอมแพ้
ในวันใด หากเธอบังเอิญจะหันมา เลี้ยวมองกลับมา แล้วเธอจะเห็นฉันอยู่ข้างๆเธอ
บนทางเดินจะมีอะไร ให้พบเจอ รู้ไว้ว่าเธอ ไม่ได้จะเจอ เพียงผู้เดียว เพราะมีคนนี
เพราะมีคน้นี้
ที่เฝ้ามองเธอก้าวเดินไป
มองเธอก้าวเดินไป
เมื่อยามที่เหนื่อยใจ ให้เธอจดจำคำนี้
จดจำคำนี้
อดทนเอาไว้ ไปให้ถึงซึ่งยังปลายทาง ที่งดงามอย่างที่หวัง ที่ได้ตั้งใจ ได้พบปลายทางที่ดี หากเหนื่อยและล้า มาเมื่อใด ให้รู้ว่าที่ตรงนี้ ทุกๆนาที มีที่ให้เธอได้พักพิงใจ
สุดยอด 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 อ้นเหวยเหวยยูกิแล้วก็เต้นะฮะ